มาอีกแล้วครับ วันนี้เสนอเมนู แกงป่า วันนี้ตำเครื่องแกงเองนะครับ ได้วัตถุดิบมา พรรคพวกให้วัตถุดิบมาครับ เดี๋ยวจะแกงป่ากัน ต้องสับละเอียดละเอียดหน่อย เดี๋ยวติดตามกันครับ เมนูกับข้าวกับข้าวอีกแล้ว วันนี้จัดเต็มจัดเต็ม
น้ำปลาร้าเรา
พริกไทยเม็ดเกลือ แล้วก็ตำ ดีปลี 3 เม็ด ตามด้วย อะไรเนี่ยพริกแห้ง ขิงมะกรูด มาเลยใส่มาเลยมาเลย มามามา ใส่ทุกอย่างครับใส่ทุกอย่างเข้าไปนะตามเต็มอย่างเดียวตามเข้าไป
เอาพริกก่อนนะ แค่นั้นก่อนแค่นั้นก่อน
นี่ก่อน
เดี๋ยวจะไม่ไหว
แล้วก็ ตำ ตอนนี้ตำมาชั่วโมงแล้ว
ตะไคร้กับรากผักชี
ตามด้วย ตะไคร้ รากผักชี
ตะไคร้ปลาจีนเอาลุยก่อน
แล้วก็ ไปต่ออีกครึ่งชั่วโมง นะตามด้วยไปหอมกระเทียมกระชาย
ข่าด้วย
ข่าหอมกระเทียมกระชาย ทุกอย่างมาเลยพริกอะไรพริกสดนะอย่าต้องโดดนะโดดนะ
ยังเดี๋ยวตำอีกพริกเนี่ย
เอามาเลยเอามาเลย
มันไม่เข้าคุณเข้านั้นก่อน อีกรอบนึงอีกรอบนึงเชื่อดิแล้วเดี๋ยว
มาลูกโดด พริกสดอีกเข้าไป
จบลุยเลย
แล้วก็
แค่นั้นแหละ
นำเข้าไป อีก2 ชั่วโมง
กะปิ สุดท้ายแล้ว
เอาละครับจากที่ผ่านมา3 ชั่วโมง ได้แล้วนี่ พริกแกง โอ้โห จัดจ้านจัดจ้านไปเดี๋ยวทำครับ ไปสับวัตถุดิบก่อนอีก2 ชั่วโมง <laughs> เดี๋ยวยังไม่เสร็จ ลืม ปิดท้ายด้วย กะปินะกะปิปิดท้ายด้วยกะปิปิดท้ายกะปิ ลืม โอ้ตำจนหลอนหมดแล้วเนี่ย ปิดท้ายด้วยกะปิ นี่ เนาะ โอเคไป เดี๋ยวไปเจอกัน
จบ
สุดยอด เรียบร้อยไปเดี๋ยวไปแกงกัน หอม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  กินในเครื่องแกงกัน ในเครื่องแกง เอาแล้วครับเอาแล้วหอมแล้วหอมแล้ว ผัดไฟเบาๆเรื่อยๆ เอาละครับนี่วัตถุดิบของเราโอ้โหเนื้อปูเนื้อปู เบาๆผัดไปเรื่อยๆใจเย็นๆโอ้โหหอมหอมจริงหอมจริงเลย โอ้เนื้อปูเลยนะ เนาะ เรียบร้อยขาดไม่ได้นี่ โอ้โห ของดีของดีน้ำล้างครก เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแป๊บ คนคนก่อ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 นเร็ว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  ต้องคนนะครับเป็นคนหนึ่งมันไม่ได้คนสักพักหนึ่งก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมะเขือมันจะสีไม่สวยนะครับเป็นเทคนิคเทคนิคเทคนิคสืบทอดมา200 ปีครับ สบายคนไปชิมไปปรุงไป ตามใจชอบ จริงๆแกงป่าในรสชาติอะไรต้องนำ นี่ครับสีสวยฮะแกงป่ารสชาติอะไรต้องนำเนี่ย รสชาติที่คุณเคยกินในแกงป่าอยู่ที่ชลบุรีอ่ะ
ผมบอกเลยมันคนละเรื่องกับที่ไปกิน จริงๆผมถึงไอ้ตำพริกแกงเองเหรอ
โหนี่ถ้าเป็นหม้อเล็กในภาษานะ
ขายได้นะ
โอ้โหดูดิครับนี่ สีสันแบบจัดจ้าน โอ้โห แต่น้อยแซ่บน้อย แซ่บหลายแซ่บหลาย
น้ำตาจะหมด
เอาละครับ มากระชายพริกซอยใส่เข้าไปพริกไทยอ่อน ปิดท้ายโอ้โหกะเพราแดงกะเพราแดงจัดเต็ม แล้วก็ทีเด็ดนะต้องมีนิดนึงยอดมะระนะ ต้องมีทีเด็ด แบบเพิ่มให้ความขมแบบ นิดๆจะช่วยชวนกินอาหารนะ เรียบร้อยครับ แกงป่ารสจัดจ้าน ป่ะ กับข้าว กับข้าว โอ้โห เรียบร้อยครับ แกงป่า ของป่าป่ารสจัดจ้าน ดูครับนี่ รสจัดจ้าน มับเข้าให้